ขอแนะนำเครื่องหยอดเมล็ดพันธุ์แบบเข็นของ Concept N แบบที่หนึ่งถังบน แบบที่สองถังข้าง ฝาครอบแบบใสเห็นปริมาณเมล็ดพันธุ์ชัด จำนวนปากหยอดเมล็ด แปด ปาก และแบบถังข้างยังมีรุ่นจำนวนปากหยอดเมล็ด สิบสอง ปากอีกหนึ่งรุ่น ใช้งานสะดวกเหมือนกันทั้งสองแบบ และแบบที่สามถังคู่ที่สามารถหยอดทั้งปุ๋ยและเมล็ดพันธุ์ได้พร้อมกัน จำนวนปากหยอดเมล็ด สิบสี่ ปาก ช่วยให้คุณประหยัดเวลาได้มากขึ้น เครื่องหยอดทั้งสามแบบแถมฟรี ล้อกำหนดขนาดเมล็ดพันธุ์